ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ พยายามอย่าเผลอรับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแม้แต่น้อย เพราะบางครั้งมันอาจจะขยายเป็นปัญหาที่คาดไม่ถึงได้นะคะ
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหมคะทำงานวันนี้
ฮ่านิดนึง
อืม แล้วทานอะไรไหมเนี่ยคะเนี่ย
ยังเลย
อ๋อพี่โดมคะ พอดีว่าลูกไม้มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังอะค่ะ คือเพื่อนของลูกไม้ค่ะ เขาไปเที่ยวต่างประเทศมา แล้วพอเขากลับมาที่ประเทศไทยอะค่ะ บิลค่าโทรศัพท์มาที่บ้านแพงมาก เป็นหมื่นเลยเพื่อนแทบช็อกเลยค่ะ
โอ้อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วทำไมถึงได้แพงมากมายขนาดนั้นล่ะ
ก็เพราะว่าเพื่อนของลูกไม้ค่ะ ไม่ได้ปิดโรมมิ่งค่ะ เลยเสียค่าบริการใช้อินเทอร์เน็ตในต่างประเทศนะ
อืม ถ้าอยากไปออกนอกประเทศนี่ต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่กดดอกจัน 106 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกฟรีไม่เสียค่าบริการค่ะ แค่นี้ก็จะป้องกันไม่ให้เครือข่ายที่เราใช้อยู่ไปเชื่อมต่อโรมมิ่งอินเทอร์เน็ตในต่างประเทศได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ฮะ กดอะไรนะ
กดดอกจัน 106 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกเบอร์เดียวปิดเน็ตก่อนไปนอกได้ทุกระบบป้องกันบิลช็อคด้วยค่ะ
โอ้โห ดีจังเลยเนาะ งั้นพวกเราสองคนพี่น้องก็ต้องขอบคุณ กสทช ที่มีระบบดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้ใช้กัน <laughs> อร่อยไหม
อ่ะพี่โดมทานค่ะ แบ่งกันทานแบ่งกันทาน
ฮะนึกว่าจะไม่ชวน
อันนี้นะ อืม